สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ กลับจากสิงคโปร์มาแล้วครับหลังจากไปร่วมกิจกรรมกับที่ทางโซนี่ไทยร่วมกับสิงคโปร์ทางสิงคโปร์เนี่ยเชิญช่างภาพไทยสองคนนะผมกับพี่ทวีพงศ์ไปร่วมกิจกรรม World Aquatics Championship Singapore สองพันยี่สิบห้า ครับเป็นรายการใหญ่มากเป็นการแข่งขันกีฬาทางน้ำชิงแชมป์โลกที่นั่นเลยแล้วก็สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพครั้งแรกด้วยครับก็เป็นโอกาสดีมากที่ได้ไปได้เรียนรู้ประสบการณ์มากมายคิดว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเอามาให้ดูเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวกำลังจัดการจัดระเบียบไฟล์ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเบื้องหลังครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้างในงานนี้นะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเอา gift set gift set เนี่ยผมได้มาเป็น ของขวัญเล็กๆน้อยๆเรียกว่าเป็นของฝากจากโซนี่สิงคโปร์ที่ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็น่ารักมาก จะมีสิ่งที่ผมว่าเจ๋งมากเลยรู้สึกว่าดีใจมากเลยที่เราได้มาก็จะเป็น เริ่มจากนี่เลยนะ สติกเกอร์ครับ ผมว่ามันเป็นสติกเกอร์ที่ สวยมากแล้วก็เขาทำออกมาดีมากเลยนะเห็นไหมครับ นี่สติกเกอร์ เจ๋งมากให้สองอันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบชอบอ่ะเพราะผมยังไม่เคยมีสติกเกอร์เลยของโซนี่เนี่ยแล้วก็ทำออกมาสวยแล้วก็วัสดุดีมากเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็จะเป็นนี่เลย นี่ครับ การ์ด ซี เอฟ Express Type A แปดสิบกิกนะโอ้โหเขาให้ทุกคนเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยแล้วก็จะมีในเรื่องของ เข็มกลัดครับอันนี้จะเป็น pin ก่อนนะก็จะมีในเรื่องของ pin ครับนี่ pin ของ Sony นะครับ pin จะเป็น body กล้อง เอ เจ็ด ซี ครับ เอ เจ็ด ซี อันนี้ก็จะเป็น เข็มกลัดนะครับ เป็น Sony เอ วัน เห็นไหม เจ๋งมาก คิดว่านี่จะเป็นเลนส์เจ็ดสิบสองร้อยครับ เจ็ดสิบสองร้อยแล้วก็ อันนี้สี่ร้อยแน่นอนเป็นเลนส์ที่ผมชอบใช้ถ่ายกีฬาเลยนี่ครับเลนส์สี่ร้อยอ่าเป็นเข็มกลัดนะต่อมาก็จะเป็น pin ครับ นี่ เห็นไหม pin นี่น่าจะเป็นเลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบนะก็จะมี pin ทั้งหมดเนี่ย สองอันแล้วก็เข็มกลัดสามอันแล้วก็จะมีนี่เลย pin การแข่งขันครับ ให้ดูนี่ pin การแข่งขันก็จะเป็นรูปสิงโตพ่นน้ำกับตัวนาค เวลาเราไปถ่ายมหกรรมกีฬาครับสิ่งหนึ่งที่จะมีคนชอบเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าสื่อมวลชนหรือช่างภาพเองก็จะเป็น pin พวกนี้นะครับ pin พวกนี้มันเป็นของที่ระลึกที่เราจะเก็บสะสมไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยไปไหนมาบ้างแล้วก็จะมีวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งในการถ่ายภาพกีฬาในการทำงานบนพื้นที่มหกรรมกีฬานะครับก็คือเราจะแลก pin กัน เพราะฉะนั้น pin ช้างของบ้านเราเนี่ยผมว่ามันฮอตมาก คือใครติด pin เยอะๆเนี่ยยิ่งมีช้างนี่ทุกคนพร้อมที่จะเข้ามาทำความรู้จักแล้วก็อยากจะขอแลก pin แบบนี้นะครับฉะนั้นเวลามีการแข่งขันต่างๆที่ผ่านมา เขาจะมี pin รายการ แล้วก็จะมีหลายแบบด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการ World Aquatics ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพครั้งแรกนะ อ่า นี่ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่ผมอยากได้แล้วก็ชอบมากเลยคือตัวนี้ นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นสายคล้องกล้องนะครับ สายสะพายของ Peak Design นะ บอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ผมอะไปลงทะเบียนด้วยนะ ผมเห็นหน้าฟีด Facebook ทาง Sony มีสายแบบ Limited ก็จะเป็นสาย World Aquatics ที่ Sony เป็น partner กับฝ่ายจัดการแข่งขัน ผมก็อยากได้มากเลย ก็เลยไปลงทะเบียน แต่พอไปลงทะเบียนเขาบอกว่าในเงื่อนไขเหมือนกับว่าเราต้องซื้อสินค้าตามนี้ ซึ่งเราก็เลยชะงักไปนิดนึง แต่ว่ามางานครั้งนี้ครับ เขาให้เลยครับ เป็นสายสะพายของ Peak Design นะ World Aquatics Championship Singapore สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าสายมันเป็นยังไง มัน limited ยังไง เดี๋ยวดูเลย นี่ มาแล้ว พอแกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นเขียนว่า G Master นะ A Alpha G Master แล้วก็คิดว่าจะต้องมีตาโลโก้รายการครับ เพราะว่าพอมันเป็น Limited แบบนี้ มันคือต้องมีตาโลโก้รายการด้วยนะ นี่เจอแล้ว นี่ นี่ครับ เห็นไหมนะครับ นี่เป็นโลโก้รายการกับ Sony คือ Sony เป็น Official Partner ของการจัดการแข่งขันครั้งนี้เลยนะ ถือว่าเจ๋งมาก เป็นอะไรที่ผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะ แบรนด์กล้องอย่าง Sony เข้ามาเป็น Global Partner กับ World Aquatics ครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้กับช่างภาพได้มีประสบการณ์มากมาย ก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสาย Limited Edition ครับ เฉพาะกีฬาทางน้ำชิงแชมป์โลก ชอบมาก แล้วก็มีถุงให้ด้วยนะ นี่เขาจะมีถุงให้เก็บแบบนี้ โอเค ก็ทั้งหมดนี่ครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ผมได้ไปสิงคโปร์มาล่าสุด จากการรับเชิญของทาง Sony สิงคโปร์ แล้วก็เป็นเกียรติขอบคุณมากๆครับ ที่ทาง Sony ไทย แล้วก็ Sony สิงคโปร์ที่เชิญผมไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ยังไงเดี๋ยวก็จะมีคลิปวิดีโอเบื้องหลัง แล้วก็ภาพถ่ายรวมถึงบรรยากาศต่างๆ ที่ผมได้ไปเจอประสบการณ์ครั้งนี้มาครับ จะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันว่าความเจ๋งของการแข่งขัน World Aquatics ว่ายน้ำชิงแชมป์โลกเราเนี่ยมันเจ๋งยังไง และการที่ผมได้รับเชิญมาจากโซนี่ไทยให้มาร่วมงานกับโซนี่สิงคโปร์ครั้งนี้ ผมได้อะไรกลับมาบ้าง ผมมีอะไรพิเศษบ้างก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คิดว่าจะเอาลงทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ เดี๋ยวจะรีบทำให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่